เพื่อนๆ ตอนนี้ว้าหวานอยู่ที่ศาลเจ้านะคะ ที่ชื่อว่าฮานาโจโนะจินจานะคะ เป็นศาลเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์มาก ดูจากเสาแดงเลยหลายต้นเลยนะคะ
แล้วนั่นก็มีเสาแดงยักษ์โทริอิ
ใช่ แล้วก็ตรงนั้นก็จะมีบ่อน้ำด้วยนะคะ เดี๋ยวว่าหวานจะลองเข้าไปดูนะ ไม่กล้าเข้า
เข้าไปเลย
มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์มาก
มาทางนี้ ตั้งมือขึ้น ตั้งมือขึ้น
เขาบอกว่าห้ามถ่ายรูปอะ